ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย วันนี้เป็นวันบูชาครู พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโล ท่านใดที่เป็นศิษย์ของหลวงปู่สดวัดปากน้ำ จะรู้ทันทีแล้วอ๋อ หลวงพ่อสดท่านสอนวิชาธรรมกาย สมมุติว่าภายในของเราเนะ่ยเป็นแก้วใส เหนือสะดือสองนิ้วมือ เป็นสถานที่ที่ฐานที่เจ็ดเหมือนแก้วใส โตเท่าแก้วตาดำของเรา ใสเกินความใสเหมือนฟองสบู่หรือฟองน้ำใส เอาใจจดที่ท่ามกลางความใส ภาวนาในใจสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหังเรื่อยๆจนกระทั่งใจกับความใสเป็นอันเดียวกันใส เหมือนพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่เย็นเหมือนพระจันทร์ยามเที่ยงคืน ใสเกินความใสใดๆ ภาวนาไปเรื่อยๆ สิบครั้ง ยี่สิบครั้ง สามสิบครั้ง ร้อยครั้ง พันครั้ง หมื่นครั้ง ให้จิตนิ่งอยู่ความใสอย่างสว่างใส เป็นอันเดียวกันกับความใส สัมมาอรหัง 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 จะทำอะไรก็ตามแต่ ในหนึ่งชั่วโมงขอเพียง หนึ่งนาทีหรือห้านาที ให้ใจจดอยู่ที่ท่ามกลางความใสอย่างนี้ แล้วก็อยู่ในบุญตลอด อย่าทำบาปนะ อยู่ในบุญ ให้จิต หยุดนิ่งในท่ามกลางความใสอย่างนี้เสมอเสมอเสมอ ศิษย์หลวงพ่อวัดปากน้ำ ศิษย์พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี มักจะมีความใสอย่างนี้ ออกทางสายตา หน้าตาใส สว่างไสว จิตงามและอยู่ในบุญโดยตลอด วันนี้เป็นวันบูชาครู บูชาหลวงปู่ บูชาคุณยายจันทร์ขนนกยูง บูชาคุณยายทองสุขสำแดงปั้น วันนี้สัตว์ศิษย์ของท่าน จำนวนมากมายกายกอง ได้มีโอกาส ร่วมบุญ อู่ข้าวอู่น้ำอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด ระลึกถึงคุณสิริวัลทิพวรรณดังกล่าวแล้ว ขอทุกท่าน หากว่า ชอบการปฏิบัติ วิชาธรรมกาย อยู่ในความใสนิ่งเย็นเบาสบาย อยู่ในบุญ อยู่ในท่ามความความใสอย่างนี้ ทำอะไรก็เห็นใจใส อย่างนี้ ก็จะเย็นสบาย นอกจากนั้น ก็อยู่ในบุญตลอดเลยนะ ทำอะไรก็อยู่ในบุญอยู่ในกุศล ท่านทั้งหลายทำเป็นประจำสัมมาละหัง สัมมาละหัง หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เป็นเรื่องแปลกนะ ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าท่าทางบุคลิกลักษณะ ดูดีเรียบร้อยและใสนิ่งเย็นเบาสบายสม่ำเสมอ ขอท่านผู้มีบุญดังกล่าวแล้ว ได้มี พรานุภาพอันยิ่งใหญ่ นั่นคือมีใจใสเป็นสุข มีพระในตัวใส เย็นนิ่งสบายสบายสบาย ได้รับพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ไม่เจอคนภัยไม่เจอคนพาล เจอแต่นักปราชญ์บัณฑิต และประสบในความสำเร็จ ในชีวิตอย่างสม่ำเสมอ สม่ำเสมอ สัมมาละหัง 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 ใจนิ่งใส เย็นสบาย ดังกล่าวแล้ว ขอทุกท่านทุกคนจงมีความสุขนะ